เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะ กับการมา test ตัวตีกระดูกวิญญาณนะครับ อันนี้นี่คือเซตทีมที่จาน ลองมาปรับแล้วเอามาใช้ใหม่นะครับ ก็คือมันจะมีหลายๆเซตอาจารย์ก็จะทำพยายามแบบทำเยอะๆให้เป็นรูปแบบ ให้เป็นแนวทางให้เป็นแบบ เอ้ยผมมีตัวนี้นะครับ ผมไม่มีตัวนี้ใช้แบบไหนได้บ้างหลายคนมาเห็นคลิปพวกนี้เราจะได้เห็น เอ้ยผมมีตัวนี้นะ เอาปรับลองใช้แทนได้นะครับ วงแหวนวิญญาณนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เบญจมาศ ถังซานอาวุธลับนะครับ เสี่ยวอู่ก็ สองหนึ่งสองหนึ่ง เพิ่มเติมคือหวยหน้านะครับ จานใช้หวยหน้าเป็น หนึ่งสองสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นมันอสูรเหมือนเดิม หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง สูตรขาวครับ นี่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ สองหนึ่งสองสอง เดี๋ยวเราไปลอง test damage การลองตีสัตว์วิญญาณยักษ์ดูเพราะว่าจะได้มีเวลาในการ test damage ค่อนข้างเยอะ ดูว่าจะสามารถบีบและดีอ่าดีด damage เนี่ยไปได้ถึงขนาดไหนนะครับ ไป let's go หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จานแจ็คขอแนะนำร้าน Junebiko แพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมา ก็เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร สามพันเจ็ดร้อย บาท เติมผ่านร้านเพียง สามพันสามร้อย เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า สี่ ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึง Junebiko ลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะครับ มา เดี๋ยวเราลองมาใช้กันดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เหมือนเดิมนะครับเอ้ยเดี๋ยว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  ไม่ใช่ทีม <laughs> ไม่ใช่ทีมนี้ เมื่อกี้ไปกดด่านมาลืม โอเค ทีมเราอยู่นี่นะครับ กดตีสายนกเลย รอบนี้จะเลือกสายปีกนะครับ ตัวนี้ก็กดเป็น buff นะครับ มาลาสูน auto เลือกเป้าหมายเป็นตัวกลางไว้นะ มองไม่เห็นว่ามันติ๊กเป้าหมายเอาติ๊กละนะครับ ตัวนี้เป็นเป้าหมายหมู่นะครับ
你不敢直视我。
หน่วยหน้าทักษะที่สี่จะเหมาะที่สุดนะครับ ติดอ่า ติดทางด้านของเขาเรียกนะ สับสนนะครับ นี่ก็เร่งไปเลย เดี๋ยวดูว่าถ้าลองรูปแบบนี้จะทำ damage ได้ เยอะมากน้อยแค่ไหนครับ ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดบาดเจ็บสาหัสเยอะๆ เนื่องจากเขาเป็นสายปีกนะครับ น่าจะส่งผลต่อ อ่าผลของ skill เราได้ดีมากขึ้นนะครับ หน่วยน่าจะลองลบเป็นสี่ไปก่อนนะรอบรอบแรกๆอย่างนี้ อ๋ออาจารย์ลืมเปลี่ยนเป็นจามาเป็นพายุเข็ม ก็ถึงว่าทำไมมันตีติดบาดเจ็บสาหัสเยอะจัง ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสสิบระดับนะครับความเสียหายบาดเจ็บสาหัสนี่ก็คือทุกครั้งที่เป้าหมายเนี่ยอยู่ในสถานะนี้จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดนะครับไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ซึ่งถือว่าดีมากๆครับนี่ ล็อกหนึ่งกับสี่เนี่ยมีความสามารถเหมือนกันนะครับ Chaos เหมือนกัน เห็นเขาบอกว่าสายโนตีค่อนข้างยากครับเพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะดิ้นนะครับเอาจริง มันดิ้นมากๆเลยแหละ เห็นมันด็อกแดกด็อกแดกตลอดเวลาเลยเห็นไหม เสียเวลาเรามากๆในการตี
落雨为刃，机关不尽，克敌不休。
ซ่อนอาวุธลับ โอเคพายุเข็ม
为什么你不敢直视我？
อันนี้อาจจะทำ damage ได้ไม่เยอะด้วยเนี่ย รู้สึกว่ามัน ตีช้าๆเหมือนกันนะ ตีลิงเนี่ยตีง่ายสุดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้ว damage เราจะอูฟูหรือไม่อูฟูกันนะ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบ สองพัน ได้นะอุ้ยถ้าตีตัวหนึ่งได้หนึ่งเก้าเก้าหกเฮ้ยปีเกิดจานเลยหนึ่งเก้าเก้าหก ได้ damage ปีเกิดตัวเองเลยนะครับเกือบ สองพัน เอ็ม นะครับ ถือว่าไม่เลวนะอันนี้ถือว่าไม่เลวเลย รวมเบ็ดเสร็จ อ่าชื่อฉันอยู่ไหนเนาะ หนึ่งเก้าเก้าหกนะครับกดไลค์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอกระดูกทองหนึ่งชิ้นโอ้โหแม้แต่ดาวยังไม่ให้กู ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับทีมที่จารย์เอานำมาเสนอวันนี้นะก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะครับน้องหวยหน้าเนี่ยลงตีกระดูกถือว่าเป็นตัว Triple S ที่ดีมากนะครับหลายคนยังไม่รู้นะว่าความสามารถเวลาศัตรูติดบาดเจ็บสาหัสเนี่ย รับความเสียหายเพิ่มมากขึ้นถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้แจ่มมากๆนะครับก็สำหรับใครที่อยากให้จารย์ทำทีมแบบไหนตัวอะไรแบบไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้เดี๋ยวจารย์จะลองหยิบลองจับมาแล้วก็มาทำคลิปลงให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ เกลือแดกอยู่ไม่ไหวแล้วครับบ๊ายบาย